จำได้ไหมจำไม่ได้มั้ง ผมชื่อ เล่นชื่อสมยศชื่อจริงชื่อวรรณศักดิ์นะครับรุ่งโรจน์วณิชนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าถ้าจะไปอุทยานก็โทรบอกได้ นะครับจริงๆบรรยากาศเนี่ยอึดอัดนะครับ ไปนั่งแพอะไรจะดีกว่านะ คณะจัดให้นะครับ
ยังมีคราวหน้าอีก
คราวหน้าคณะจัดให้เดี๋ยวคณะจัดใหม่แก้ตัวใหม่นะโอเคขอบคุณมากครับ อยู่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับ อาจารย์รู้จักอยู่แล้วผมสมศักดิ์วงศ์นบุรีฮะ ทำธุรกิจส่วนตัวครับ สักกระเบือจะลบ
ขายน้ำมันเถื่อน
หมดแล้วฮะ มีมาถ่ายรูปไหม
เดี๋ยว ถ่ายรูป
หนูจะไปเที่ยวเมืองนอกเมื่อไหร่หนูบอกครูแล้วคุณไปเฝ้าบ้าน
ต่อไปครับห้องจอจานครับ
เดี๋ยวก็มีจอจาน มีจอจานจอชิงมีอยู่ที่นี่
ยังมี
มีจอจานจอชิง
อ่ะห้อง งองูไม่มีนะครับเป็นจอจานครับเชิญรายงานตัวครับ ห้องจอจริงตามมาเลยก็ได้เพราะว่า
จอจานจอชิงรวมเลย
รวมเลย
รวมเลยดีกว่าจอจาน
จอจานจอชิง
รวมกันไม่เป็นไรห้องกอไก่รวมแล้ว
ไปจอจานจอชิงเลยไป
ชอชิงมาชอชิง จอจานมาสาม เอาไปห้องก่อนเลย ห้องก่อนเลย แนะนำตัว
สวัสดีครับอาจารย์ผม ตอนนี้เปลี่ยนชื่อละ ชื่อสักกรนริศริกุลก็ประกอบธุรกิจส่วนตัวเหมือนกัน ก็ทำเกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับดีเซลเนี่ยนะ งานดีเซลผมถนัดตั้งแต่เล็ก มันก็เลย ทำไปทำไปเรื่อยๆเลี้ยงครอบครัวไป เป็นการทำงาน อ่ะคนต่อไปนะครับ
ครับผมสมพรสุขาวัฒนาการครับห้องจอจานมันไม่ค่อยโลดโผนอะไรจอจานเป็นเด็กดีนะเงียบๆ แต่ครูบอกไอ้จอจานแต่ครูบอกว่าจอจานก็ไอ้จอโจรนะฮะ
จอจานเรียบร้อยจริงเหรอพี่ตุ๊ก
ก็ผมทำธุรกิจส่วนตัวครับอันนี้ไม่มีอะไร
ค่ะดิฉันพินรัตน์ศิโรตมรักษ์เนี่ยอาจารย์จำได้ นะคะชื่อติ๋มนะคะตอนนี้ก็เป็นแม่บ้านค่ะ อาศัยลูกกิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมนึกสุชาการ นามสกุลเดิมโคสิวาการ ชื่อเล่นชื่อนึกค่ะ ตอนนี้ช่วยลูกขายโทรศัพท์อยู่ที่บ้าน ค่ะ ธุรกิจ
ชื่อจงมณีสกุลวิวัฒน์ค่ะ ชื่อนามสกุลเดิมเพิ่มพิทยา เป็นแม่บ้านค่ะ สามีรับราชการเป็นผู้กำกับนครชัยศรี
เกาะสามีกินบอกสิ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายอีกครั้งถ่ายรูปรวม
ผู้บัญชาการ
จริงๆแล้วผมก็
แปะเสียแป้เป็นผู้บัญชาการจากทิพย์ชัยจินดา
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าจะต้องมาเป็นผู้แทนของรุ่น
ไอ้ช้างมันเป็นรองผู้บัญชาการภาค8
ในการที่จะมา พูดความในใจกับคุณครูเพราะวันนี้คิดว่าสมหมายมา
ราชบุรี สุราษฎร์ นั่งกินข้าวมันนั่งกินพอ
ก็จะต้องให้สมหมายพูด
จำได้ไหม
กลับมาเต็มหมด
ไอ้หมายมันโทรบอกเองว่ามันจะมาเออมันบอกมันจะมา
เพราะว่าข่าวเนี่ย
มันโทรบอกผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูมา
สมหมายยืนยันว่า
ลูกกลับมา
เดี๋ยวกูมา
จะมา
เยอะจังวะ
เออที่จริง
นะครับ
บอกว่า พรุ่งนี้กูประชุมแต่งตั้งโยกย้าย
เออมันบอกเองเฮ้ยกูมากูมา
ก็เลย
ไอ้เหี้ยไม่น่าแม่งเต็มเลย
ไม่ได้เตรียมใจเอาไว้นะครับ แต่ว่า
พาไปกินวังใต้
ผมจบเสเนี่ยผมชำนาญอยู่เรื่อง
สมัยเหรอ
คือเรื่องหยิบสด
กลับไม่ถูก
เป็นทนายกรุงเทพ
เขาเรียกพวกเสเนี่ยเขาเรียกหยิบสด
ทำธุรกิจ
หยิบสด
ราชการไซด์ไลน์
เวลาที่ต้องออกไปชี้แจงออกไปบรรยายอะไรเนี่ยพวกเรียนเสเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาเพราะว่าคืนเที่ยวทั้งคืนอะไรเงี้ย
ตี
เช้ามาต้องออกไปบรรยายก็หยิบสด <laughs> ครับ เนี่ยแล้วพอผมออกมาพูดแล้วก็มักจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือ เพราะว่าเห็นว่าเป็นมาออกมาพูดเรื่องตลก นะแต่ว่าได้โปรดทำใจนิดหนึ่งว่าต่อไปเนี้ยพูดเรื่องจริง <laughs> ครับ ผมมั่นใจว่า คุณครูคงชื่นใจ ที่เห็นลูกศิษย์ลูกหามาในวันนี้นะครับ ซึ่ง แต่ละคนก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งนั้นนะครับ เป็น ครูบาอาจารย์ เป็นผู้อำนวยการ เป็นรองผู้อำนวยการ เป็นคุณครูอาจารย์เสียวซ่านพิเศษ เยอะแยะ จริงๆคนอีสานเขาว่างี้จริง อาจารย์ เชี่ยวชาญอาจารย์เชี่ยวชาญ แต่คนอีสานเขาอาจารย์เสียวซ่าน เนอะอาจารย์เสียวซ่านเยอะเลยครับ ลูกศิษย์ของอาจารย์นะครับ ทุกคนก็ประสบความสำเร็จ ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่า ได้พื้นฐานการศึกษาที่ดี จากคุณครูนะครับ โดยเฉพาะ ตัวผมเองเนี่ย สิ่งส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยที่ผมมาถึงวันนี้ได้ก็คือการศึกษานะจากเด็กลูกชาวไร่ นะครับนะ ลูกชาวไร่ข้างทางรถไฟที่ถูกปรักปรำตะกี้นั่นแหละ นะครับ ถ้าไม่มีการศึกษาผมก็เป็นชาวไร่เหมือนเดิม นะครับ แต่ก็ว่ามีการศึกษามีคุณครูที่ให้ความรู้ แม้กระทั่งที่ผมไปรับราชการทหารแล้วก็จบมหาวิทยาลัยแล้วไปสอบเสได้ สิ่งสำคัญเลยวิชาสำคัญเลยที่ผมชนะพวกจปรก็คือวิชาภูมิศาสตร์ วิชาภูมิศาสตร์นี่ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจครูที่สอนภูมิศาสตร์แต่มันเป็นเรื่องจริง นะผมได้พื้นฐานวิชาภูมิศาสตร์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวิชาที่ผมชนะจปร ครึ่งรุ่นนะพวกจปรครึ่งรุ่นที่สอบเสไม่ได้แต่ผมเนี่ย มีพวกที่จบมหาวิทยาลัยที่ไม่ผ่านโรงเรียนเตรียมทหารที่สอบเข้าไปในเรียนเสในรุ่นนี้ได้เนี่ยแค่3คน ทั้งรุ่นเนี่ยมีพวกจบมหาวิทยาลัย3คนที่สอบเสได้ นะครับผมเนี่ยมั่นใจอย่างยิ่งเลยว่าวิชาที่ผมชนะ พวกจปรก็คือวิชาภูมิศาสตร์เขาเรียกว่าวิชาภูมิศาสตร์ทหารคือว่า จะต้องรู้ว่าประเทศไทยมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมีภูเขาอะไรอยู่ตรงไหนแม่น้ำอะไรไหลจากไหนไปไหนนะครับช่องทางต่างๆที่ผ่านชายแดนมันตรงไหนตรงไหนบ้าง ผมได้พื้นฐานวิชาภูมิศาสตร์ที่ดีนะครับผมชนะตรงนี้วิชาแผนที่และภูมิศาสตร์ทหาร ผมชนะจปรตรงนี้ถึงได้เข้าไปเรียนเสนาธิการ พอเรียนเสนาธิการทหารได้แล้วเนี่ยเสนาธิการทหารบกได้แล้วเนี่ยมันเป็นหลักประกันอนาคตว่า ถึงแม้จะไม่ใช่จปร แต่เมื่อมีหัวเสติดแล้วเนี่ยใครดูถูกไม่ได้ อย่างน้อยก็มีอนาคต ที่ดีกว่าคนที่ไม่มีหัวเสอะไรเลย นะครับนี่คือสิ่งที่ผม คิดอยู่ตลอดเวลาว่าวิชาภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่ทำให้ผมมาถึงตรงนี้ได้ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำประจำคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจเห็นแล้วไอ้นี่มันอะไรของมันวะทุกครั้งที่ผ่านโรงเรียน ที่ผมเคยเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดศรีโลหะราชบำรุง ไม่ว่าจะเป็นทมรแม่เยาวิสุทธิ์หรือว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยผมยกมือไหว้ทุกครั้ง ผมไหว้อะไรผมไหว้รำลึกถึงพระคุณของครู นะครับ เพราะเรามีครู เราถึงได้มาถึงวันนี้ได้เป็นเนื้อเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ ทำมาตลอดก็คือรำลึกถึงพระคุณครู นะครับ และ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้มาแสดงออกให้คุณครูได้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับว่าเรายังรำลึกถึงพระคุณของครูอยู่ตลอด นะครับคุณครูอาจจะ แปลกใจว่าเอ๊ะ มันมากันได้ ทุกห้องเลย นะครับ เพราะว่าทมร14รวมตัวกันค่อนข้างจะเหนียวแน่นนะครับไม่แบ่งห้องว่าเพื่อรวมเฉพาะห้องกอเฉพาะห้องขอห้องคอนะครับเรา รวมกันได้ทุกห้องนะครับ และพอพูดถึงว่าจะจัดงานเลี้ยงเพื่อ แสดงมุฑิตาจิตต่อครูชนินธรก็มากันทุกห้องนะครับเพราะนั้นเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นคุณครูในดวงใจของทมร14ทั้งรุ่นใช่ไม่ใช่ครับเพื่อนทมร14ครับเป็นคุณครูในดวงใจใช่ไหมครับ ครับและ ขอยืนยันกับคุณครูว่า ไม่ว่าจะมีเรื่อง ธุระสิ่งใดที่ลูกศิษย์ชาวทมร14นะซึ่งประสบความสำเร็จในอาชีพที่หลากหลายนะครับไม่ว่าคุณครูจะต้องการ การสนับสนุนเรื่องไหน ก็ไปได้นะครับอยากจะซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปหาสอนศักดิ์ได้ อยากจะซื้อ